สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็ มาอัปเดตชีวิตนะคะ ชีวิตกับหมาจอมซนนะคะเพื่อนๆ ที่มาพร้อมกับความรักและภาระนะคะ โอ้ยไม่อยากจะเล่าเลย แม่เจ้าประคุณทูลหัว เพื่อนๆไม่รู้ว่ามีใครคิดแบบไทยไหม ตอนซื้อนะคะ ตอนซื้อหมาน่ะ ซื้อเพราะรักและอยากเลี้ยงนะคะเพื่อนๆ คือ คือไม่ได้คิดเบื้องหน้าเบื้องหลัง ไม่ได้คิดซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรนะคะเพื่อนๆ คือแบบว่า อยากเลี้ยงหมา เพราะรักหมาชอบหมา คือไม่ได้ศึกษาไงคะเพื่อนๆนึกออกไหม คือใครจะไปรู้ขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆ ว่าหมาลาบราดอร์ตัวเนี้ย แบบเนี้ย มันจะขนเยอะปานนี้แม่เอ้ย ทำแจ๋ววุ่นวายหายประแดกทั้งวันเลย พระเจ้าช่วย ตื่นเช้ามานะเพื่อนๆไม่อยากจะบอก ตื่นแหกขี้ตาตื่นตีห้า มันร้องอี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 คือนอนอยู่ในห้องด้วยกันไงคะเพื่อนๆ เพราะเขายังเล็กอะเนาะ ร้องอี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 คือประมาณว่าฉันปวดขี้แล้วอีแม่ อืม ฉันปวดขี้ปวดเยี่ยวแล้วอีแม่ พาฉันลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่ขี้ใส่ที่นอนเขาอะไรนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะร้องตีห้าเพื่อนๆคิดดู แล้วต้องพาลงมานะคะ พอลงมาปุ๊บขี้เยี่ยวเสร็จนะคะ อืม ก็จะประมาณตีห้ากว่าเนาะเพื่อนๆ ก็เออไหนๆก็ไหนๆก็ให้อาหารมันซะ จะพาเล่นมันก็ยังมืดเนี่ยเพื่อนๆ ให้อาหารกินอาหารไปอ่ะเสร็จไปหกโมง เพื่อนๆหลังจากนั้นก็พาไปเล่นนะคะ พาไปวิ่งพาไปเล่น เราก็กวาดหญ้าไปเตะหมาไปค่ะเพื่อนๆ เมื่อก่อนนะ ชีวิตแบบ สนามหญ้ามีความสุขกวาดหญ้าด้วยความสงบชื่นชมดอกไม้นู่นนี่นั่น ตอนนี้ไม่ใช่นะ กวาดหญ้าไปเตะหมาไปอ่ะเพื่อนๆ กวาดหญ้าไปแล้วต้องเล่นกับหมาไปชีวิตคือประมาณเนี้ยคือแบบเขาแรงเยอะมาก แล้วแบบว่าขนนะพระเจ้าจอร์จ ไออยากจะกรีด กวาดวันละสามตลบ แล้วช่วงนี้นะคะ ฝนมันตกใช่ไหมเพื่อนๆ เวลาชีจะเข้าบ้านทีนะคะ โอ้ฉันต้องเช็ดเท้าให้หมานะเพื่อนๆ เช็ดเท้าให้หมาก่อนที่หมาจะเข้าบ้านนะ นี่นี่คือชีวิตของแจ๋วตอนนี้ ปาติดโท โอ้ย ทั้งขนทั้งดินเพื่อนๆเอ้ย ไม่อยากจะบอก ดูดคือแบบว่า ดูดจนขี้เกียจดูดอะเพื่อนๆ คือคือขนเขาเยอะมาก คือไม่ได้ศึกษาเลยว่าหมาพันธุ์นี้เขาขนเยอะขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่คือเป็นความผิดพลาดร้ายแรงนะคะ คือถ้าไทยรู้นะคะ ไทยจะไม่เลี้ยงเลยนะคะเพื่อนๆ คือนอกจาก ตายและฉันจะห้าสิบแล้วฉันจะมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวหมาทุกวันนะคะเพื่อนๆวันหนึ่งสองสามรอบ คือต้องเอาเสียมนะคะ เพื่อนๆมันขี้ปุ๊บก็ต้องเอาเสียมมา แล้วก็ใส่ถังแล้วก็จากถังมาใส่ในโถห้องน้ำนะเพื่อนๆคิดดู คือแบบว่ามันใช่เหรอเพื่อนๆ คือบอกเลยมันเหนื่อยมาก มันเหนื่อยมากพระเจ้าจอร์จใครอยากเลี้ยงนะคะ คิดดีๆเด้อ ไอบอกเลย ไอเหนื่อยมาก แต่ว่า ไอสงสาร คือไอเห็นความน่ารักของเขาน่ะ ไอเปลี่ยนใจไม่ได้ คือ ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ในมือของใคร ต่อให้เป็นญาติโกโหติกาของเรานะเพื่อนๆ มัน มันแอบคิดตามไม่ได้ คือเราเป็นคนที่ถ้าเลี้ยงหรือว่าทำอะไรนะ เราก็จะเลี้ยงและก็ทำให้ดีที่สุด คือเลี้ยงเหมือนลูกอ่ะเพื่อนๆ แล้วเขาติดคนมากจริงๆ แล้วเขาก็ยังเล็กไง แล้วเสี้ยวหนึ่งของชีวิตนะ เราก็คิดว่า เออ ทำไมคนอื่นเขาเลี้ยงได้ ทำไมฉันต้องมีปัญหาเรื่องขน อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่า เออ เอาวะ สักตั้งหนึ่งเนาะ
Josie,
แบบว่า
you be coming down?
เผื่อ ว่าเขาโตกว่านี้ แล้วเขาจะอยู่ข้างนอกได้
Yes?
แล้วเขาก็ไม่อยู่ในบ้าน คือสามารถที่จะอยู่
Come on. You can do it.
ในชานนอกบ้านได้ อะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆ
Josie?
คือบอกเลย แจ๋วเหนื่อยมาก เชื่อไหมเพื่อนๆ บางทีน่ะ บ่ายสองน่ะ หลับ หลับคาโซฟาบางทีสิบโมงก็หลับ
Yep. Good girl.
คนนะไม่ใช่หมานะ
Yep.
คน
Yep.
คือตีห้าทุกวันเพื่อนๆ
Good girl.
เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวนะ เยี่ยวไม่ต้องเช็ดหรอกขี้อ่ะเพื่อนๆ
Again?
วันหนึ่งน่ะ เอาง่ายๆว่าสามครั้ง อืม โอ้ย เหนื่อยมากพระเจ้าจอร์จ แล้ว แล้ว
Yep.
ขนนะ ยอม ยอมเรื่องขนค่ะเพื่อนๆบอกเลย
Yep.
ใครที่คิดจะเลี้ยงหมาพันธุ์นี้นะคะ คิดเรื่องขนดีๆนะคะ
Mm, mm, okay.
แต่คือไทยก้าวมา
Oh.
หมดตัวแล้วนะคะเพื่อนๆ ไทยจะให้คนอื่นไทยก็สงสารแล้วก็รักมันเหมือนแบบว่า
Mm.
คือ คือไทยตั้งใจจะเลี้ยงหมาเพื่อที่จะเป็นเพื่อนตัวเองในยามที่ตัวเองแก่นะคะ เพื่อนๆ
Don't go up again from now on.
ไม่ใช่ว่ามา เลี้ยงประดับอะไร นะคะ เลี้ยงเพื่อที่จะมาเป็นเพื่อนยามที่ไทยแก่ในยามที่ไทยอยู่คนเดียวนะคะ
Okay? Yes? Yes?
เพื่อนๆ และถึงเวลานั้นก็คิดว่าสามีก็คงไม่ได้อยู่แล้ว
Mm.
เราก็อยากจะมีใครที่
Yes?
อยู่แล้ว ปกป้องเราได้อะเพื่อนๆระดับหนึ่งอะนี่คือสิ่งที่ไทยไทยต้องการเลี้ยงนะคะ plan ของไทยนะคะ แต่ว่าขนนะคะบอกเลยขนเยอะมาก แล้วตัวก็เหม็นอาบน้ำแบบวันเว้นวันเลยเพื่อนๆเอ้ยพระเจ้า